สวัสดีครับตอนนี้อยู่ช่องรายการกังฟูชวนชิมวันนี้ขนมเสนอไข่ต้ม
ไข่กี่ฟองครับเนี่ย
4 ฟองทีเดียว
โอ้โหชิมเสียอร่อยไหมครับ
ใส่น้ำปลาด้วย อร่อย ไข่แดงยั่วๆ เสียง ASMR
เอาละท่านผู้ชมเลย
สำหรับคลิปนี้ ก็พอเท่านี้กันนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ บ๊ายบาย